อัปเดตเกมใหม่น่าเล่นในเดือนกรกฎาคมนี้มีอะไรบ้าง ในคลิปนี้เนี่ยทางอิงจากช่อง VisualGamerTH จะมาแนะนำเกมใหม่ที่น่าสนใจแนะนำกันถึง 10 อันดับเกม PC คอนโซลน่าเล่นในเดือนกรกฎาคมในปี 2023 รอบนี้เนี่ยก็มีหลายแนวเลยนะคะ อยากจะให้ทุกคนได้ไปติดตามกัน แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนั้นใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้ก็อย่าลืมมากดติดตามกันด้วยนะ ถ้ากดติดตามกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูเกมแรกกันเลยค่ะ ในเกมที่ 1 จะพาไปเอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้ในสไตล์ roguelite ที่คุณเนี่ยสามารถวนกลับมาเล่นได้เรื่อยๆ อย่างเกมที่มีชื่อว่า Yet Another Zombie Survivor หลังจากที่เกมนี้ได้เปิดทดสอบฟรีกันไปแล้ว ก็ได้ฤกษ์วางขายตัวเต็มบน PC กันเสียทีโดยเกมนี้ทางผู้เล่นจะมาสวมบทบาทเป็นทหารหน่วยพิเศษที่แต่ละตัวละครนั้นก็จะมีอาวุธ และทักษะ skill ที่มีความแตกต่างกันมาต่อสู้ป้องกันการรุกรานจากฝูงซอมบี้ที่ดาหน้าเข้ามานับพันทางผู้เล่นจะต้องกำจัดซอมบี้และเอาชีวิตรอดให้ได้นานที่สุดพร้อมสะสมเงินในการเล่นแต่ละรอบไปแลกเปลี่ยนเป็น training point ที่มีไว้ให้ทางผู้เล่นเนี่ยอัปเกรด skill buff ต่างๆได้ และยังสามารถรวบรวมแต้มไปอัปเกรดอาวุธหลักอาวุธรอง รวมถึงอุปกรณ์ในแต่ละตัวให้พร้อมต่อสู้กับเหล่าซอมบี้ซึ่งความมันภายในเกมนี้เนี่ยคือเราจะได้ปะทะกับฝูงซอมบี้ที่เยอะมากๆปะปนไปด้วยซอมบี้สายโหดที่เราต้องใช้ไหวพริบการหลบหลีกและยิงจัดการเหล่าซอมบี้ให้ได้เยอะๆเพื่อปั้นตัวละครของเราเนี่ยให้แข็งแกร่งมากขึ้นถึงจะได้เปรียบค่ะ ส่วนตัวเกมนี้ก็มีกำหนดวางขายในวันที่ 14 กรกฎาคมในปี 2023 นี้ สาวก PC ต้องไปลองติดตามกันดูนะ ส่วนเกมที่ 2 เนี่ย สาวกทั้งหลายต้องมาติดตามกันกับเกมแอคชั่นในสไตล์ไซไฟที่มาพร้อมกับชุดสุดไฮเทคไปต่อสู้กับเหล่าไดโนเสาร์ภายในเกมที่มีชื่อว่า Exoprimal นับว่าเป็นอีกหนึ่งเกมจากค่าย Capcom ที่ดูมีกลิ่นอายของเกมในตำนานอย่าง Dino Crisis ซึ่งเกมนี้ได้บอกเล่าเรื่องราวในปี 2040 จู่ๆเหล่าไดโนเสาร์เนี่ยก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาก่อความวุ่นวายบนโลก งานนี้ทางองค์กร IBS ก็ได้นำเหล่าผู้มีฝีมือ Exo Fighter ที่ทางผู้เล่นเนี่ยสามารถสร้างและปรับแต่งตัวละครกันได้ มาสวมชุดเกราะ Exosuit เข้ามาต่อสู้กับเหล่าไดโนเสาร์เพื่อปกป้องโลกให้กลับมาสงบสุขอีกครั้งค่ะโดยเกมนี้เราต้องมาต่อสู้เอาชีวิตรอดกันแบบออนไลน์ที่สามารถเล่น co-op กับเพื่อนๆกันได้นำเสนอเกมในมุมมองบุคคลที่ 3 เน้นการเล่นแบบทีมร่วมมือกันจัดการกับเหล่าไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์ที่เราเนี่ยต้องอาศัยทักษะ skill เน้นกำจัดจุดอ่อนและช่วยเหลือกันภายในทีมเพื่อบรรลุเป้าหมายภารกิจนั่นเองค่ะแถมเกมนี้ยังสามารถเล่นได้ทั้งแบบ PVP ที่ทางผู้เล่นต่างฝ่ายเนี่ยจะมาชิงชัยกันด้วยการสะสมคอพลังให้ได้มากที่สุดในแต่ละแมตช์หรือว่าจะเลือกเล่นแบบ PVE ก็จะมีแคมเปญเรื่องราวให้กับทางผู้เล่นได้สนุกกันสำหรับในเกมนี้เนี่ยก็มีภาพกราฟิกที่ดูสวยงามน่าเล่นและก็ยังมีการวางจำหน่ายให้เล่นกันบนเครื่องเล่น PC PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One และก็ Xbox Series X Xbox Series S นั่นเองค่ะ มาดูเกมที่ 3 ในสไตล์ simulation กับโรงงานผลิตอัตโนมัติ ที่ทางผู้เล่นต้องมาวางแผนลายผลิตกันให้ดี ในเกมที่มีชื่อว่า Techtonica สำหรับในเกมนี้ก็มีการวางจำหน่ายในช่วงวันที่ 18 กรกฎาคมในปี 2023 บนเครื่องเล่น PC ที่เกมนี้เนี่ยจะให้ทางผู้เล่นมาสนุกกับการจัดสรรโรงงานผลิตของต่างดาวในมุมมองบุคคลที่ 1 อันมีฉากหลังเป็นดาวเคราะห์รายล้อมไปด้วยเหล่าทรัพยากรนานาชนิด ซึ่งเราจะมาจัดการลายผลิตด้วยตัวเอง หรือว่าจะใช้เครื่องจักรประเภทต่างๆ มาผลิตสิ่งของเครื่องใช้ และช่วยรวบรวมทรัพยากรให้เกิดประโยชน์กับโรงงานของเราให้เจริญเติบโตกันขึ้นได้ แถมเครื่องจักรที่ใช้เนี่ยก็ยังสามารถลำเลียงทรัพยากร และยังใช้เป็นลิฟต์ในการขนของ ที่เราสามารถสร้างขึ้นมาช่วยในสายการผลิตของเราแบบอัตโนมัติก็ได้ ส่วนนี้จะมีการติดตั้งเชื่อมต่อกับสายพานที่ดูง่าย เคลื่อนที่ได้สะดวก และยังสามารถปรับการตั้งค่า อัปเกรดสมรรถนะของเครื่องจักร ให้การผลิตของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกทั้งทางผู้เล่นก็ยังสามารถเดินทางสำรวจไปยังสถานที่ต่างๆบนดาวเคราะห์เพื่อออกสำรวจหาทรัพยากร และยังสามารถชวนเพื่อนๆมาเล่น co-op ร่วมด้วยช่วยกันสร้างโรงงานผลิตให้ใหญ่โตมากขึ้นกันได้สูงสุดถึง 4 คนอีกด้วยค่ะ ใครที่เห็นเกมนี้แล้วนะคะ สนใจก็สามารถไปติดตามกันต่อได้เลยค่ะ ถัดมาดูเกมที่ 4 รอบนี้เนี่ยก็ขอแนะนำกับอีกหนึ่งซีรีส์เกม Jagged Alliance ที่ได้ทำภาคต่อออกมาจนถึงภาค 3 และเป็นผลงานเกมของค่ายที่ทำเกม Tropico และ Surviving Mars ซึ่งตัวเกมนี้นะคะก็เป็นเกมแนวแอคชั่นผสมการวางแผนในมุมมองด้านบน ด้านของ gameplay เนี่ยก็เป็นแบบ Turn Based อาศัยการวางแผนกลยุทธ์ มีภาพกราฟิกที่ดูสวยงาม พร้อมเล่าเรื่องราวของประธานาธิบดีของประเทศแห่งหนึ่งอย่างแกลนเชียนได้หายตัวไป และมีทางกองกำลังเดอะลีเจียน ทางครอบครัวของประธานาธิบดีเนี่ยก็ได้ยอมทำข้อตกลงกับบริษัทอดอนิส พร้อมจ้างวานทหารมือดีออกตามหาประธานาธิบดี และทำให้ประเทศนี้กลับมาสันติอีกครั้งค่ะเกมนี้ทางผู้เล่นจะต้องทำการวางแผนควบคุมเหล่าทหารที่มีทักษะ skill ความสามารถเฉพาะตัว ออกไปสำรวจดินแดน สะสมเงิน สามารถปล้นสะดมอาวุธอุปกรณ์มาใช้งานกันได้ และยังสามารถพัฒนาทีมของตนเองให้แข็งแกร่งมากขึ้น พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ อีกทั้งเกมนี้นะคะ ก็ยังมีโหมดการเล่นแบบออนไลน์ co-op กับผู้เล่นคนอื่นๆได้ด้วยนะ ใครที่ชอบเกมวางแผนก็สามารถไปติดตามกันได้ค่ะส่วนตัวเกมนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีแผนวางจำหน่ายในเครื่องเล่น PC สามารถติดตามได้ใน Steam เลยนะ มาถึงเกมที่ 5 กันแล้ว แนะนำเกมอินดี้น่าเล่นที่ทำภาคต่อออกมา พร้อมเล่าเรื่องราวการเดินทางเหนือธรรมชาติให้ทุกคนได้เสพกันต่อ อย่างเกม OXENFREE 2 Lost Signals นับว่าเป็นเกมผจญภัยสำรวจดินแดนในมุมมองด้านข้าง ที่ตัวเกมนี้เนี่ยมีแผนวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น PC PlayStation 4 PlayStation 5 และก็ Nintendo Switch ส่วนเรื่องราวภายในเกมนี้ก็เกิดขึ้นหลังจากเกมภาคแรกเป็นเวลา 5 ปี โดยทางผู้เล่นจะมารับบทเป็นไลลี่ ที่เดินทางกลับไปยังคามิน่าบ้านเกิดของเธอ หลังจากที่เธอได้รับสัญญาณวิทยุปริศนา ซึ่งทางไลลี่ก็ต้องสืบค้นหาข้อมูลพร้อมเปิดเผยเรื่องราวความลับจากสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ด้วยการเดินทางสำรวจไปในแต่ละพื้นที่ใช้การตัดสินใจผ่านเรื่องราวทางเลือกและก็ความสัมพันธ์ของเหล่าตัวละครภายในเกมเราจะได้พบเจอกับ NPC หรือเพื่อนร่วมเดินทางที่สามารถช่วยเหลือในการหาเบาะแสความเชื่อมโยงต่างๆอันเหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเกมผจญภัยในมุมมองด้านข้างที่มีภาพกราฟิกดูดีออกแนวอินดี้แบบนี้ก็ต้องลองติดตามกันดูนะ ผ่านไปแล้วถึง 5 เกมนะคะ ถ้าเกิดว่าดูจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ย ชอบเกมไหนมาคอมเมนต์บอกอิงใต้คลิปนี้กันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปดูเกมที่ 6 กันต่อเลยค่ะ อิงขอแนะนำกับเกม Simulation สุดอินดี้จากผู้พัฒนาเกม My Time at Portia ที่เราจะมาบริหารโรงเรียนในฝันกัน กับเกมที่มีชื่อว่า Let's School ถ้าใครเนี่ยที่ชอบเกมแนวนี้ก็สามารถหาซื้อมาเล่นได้บนเครื่องเล่น PC เลยนะ ส่วนตัวเกมนี้ก็ต้องบอกว่าทางผู้เล่นจะมาเป็นครูใหญ่ของโรงเรียนเก่าแห่งหนึ่ง ที่ได้รับภารกิจให้มาสร้างโรงเรียน บริหารจัดการภายในโรงเรียนแห่งนี้ ปฏิรูปการศึกษา ปรับแต่งแนวการสอน หาวิธีในการเพิ่มจำนวนนักเรียน ให้พวกเขาเนี่ยมาศึกษาในสถาบันแห่งนี้ รวมถึงการดูแลบุคลากร เหล่านักเรียนให้อยู่โรงเรียนนี้ได้อย่างมีความสุข ไปพร้อมกับการพัฒนาโรงเรียนเล็กๆเนี่ยให้กลายมาเป็นโรงเรียนที่ใหญ่โตขึ้นอีกทั้งเกมนี้ก็ต้องบอกว่ามีระบบการปรับแต่งตัวละครอวตารสามารถปรับแต่งโลโก้ก็ได้ มีเครื่องแบบนักเรียนให้ตกแต่งกัน รวมถึงการปรับแต่งอาคารสถานที่ภายในโรงเรียนได้อย่างตามใจชอบ ทางด้านการบริหารโรงเรียนก็ต้องอาศัยการตัดสินใจและสิ่งที่เราเจอปัญหาต่างๆของนักเรียน สถานศึกษา หรือว่าบรรยากาศข้าวของเครื่องใช้ภายในโรงเรียน ล้วนมีผลต่อผู้คนในโรงเรียนด้วยเช่นกัน หากว่าใครที่ชอบเกมแนวบริหารจัดการสร้างอาณาจักรโรงเรียนแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะ มาดูเกมที่ 7 กันต่อเลยค่ะ ต้องบอกว่าสาวกสาวนักปรุงยาต้องมาติดตามกันต่อ กับอีกหนึ่งภาคที่ทาง Koei Tecmo ได้หยิบซีรีส์ Atelier ในปี 1997 มารีเมคใหม่ให้ดูน่าเล่นมากขึ้น ภายในเกมที่มีชื่อว่า Atelier Marie Remake The Alchemist of Salburg ถือว่าเป็นเกม JRPG ในสไตล์ Turn-Based ภาคแรกของสาวน้อยนักปรุงยานำเสนอเรื่องราวของสาวมาเรียนักเรียนในโรงเรียนเล่นแร่แปรธาตุที่เธอเนี่ยก็ดันเรียนไม่เก่งใกล้ถูกไล่ออกแล้วนะคะ แต่เธอเนี่ยก็ได้รับโอกาสจากคุณครูที่มาพร้อมกับภารกิจที่ยิ่งใหญ่ นั่นก็คือเธอต้องทำผลงานดีเด่นพิสูจน์การเป็นนักปรุงยาภายใน 5 ปี เพื่อสอบให้ผ่าน หากทำได้เนี่ยเธอก็จะได้เรียนต่อ หรือถ้าเกิดว่าเธอทำไม่ได้ เธอก็อาจจะไม่ได้เรียนในฐานะนักปรุงยาอีกต่อไปสำหรับในการรีเมคเกมนี้นะคะ ทางผู้พัฒนาเขาก็ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของเกมไว้แบบเดิม อาจจะมีการดัดแปลงบางส่วนให้ดูทันสมัยมากขึ้น ทางด้านเหล่าตัวละครจะเป็นแบบ SD ดูน่ารักตัวเล็ก ออกผจญภัยในมุมมองด้านบน ออกผจญภัยต่อสู้กับเหล่าพ้องเพื่อน เพื่อทำภารกิจในเส้นทางนักปรุงยาให้สำเร็จ ถ้าหากว่าใครเนี่ยที่เป็นสาวกเกมนี้เนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะคะ แล้วก็เกมนี้มีแพลนวางขายบนเครื่องเล่น PC PlayStation 4 PlayStation 5 และก็มีบน Nintendo Switch ด้วยค่ะ ส่วนเกมที่ 8 นี้เดี๋ยวเรามาดูเกมสยองขวัญมาใหม่กันบ้างค่ะ เกมนี้ก็มีชื่อว่า Unholy ในเกมนี้นำเสนอมุมมองเกมแบบ FPS ที่จะให้ทางผู้เล่นอินไปกับบรรยากาศภายในเกมอันน่าสะพรึงกลัว เป็นการรวมตัวกันของผู้พัฒนาเกมอันมีชื่อ อย่าง Bulletstorm Painkiller และก็ Gears of War ที่พวกเขาได้มารวมตัวกันเป็นทีมงานใหม่ และยังได้สร้างสรรค์เกมนี้ออกมาให้ทุกคนได้ติดตามกันโดยเกมนี้ได้เล่าเรื่องราวของไซดา คุณแม่ที่ออกตามหาลูกที่ถูกลักพาตัวไป เธอยอมเสี่ยงอันตรายทุกอย่างตามหาทุกวิถีทาง เพื่อช่วยเหลือลูกของเธอในโลกที่กำลังล่มสลาย จากการบุกของเหล่าปีศาจที่ผุดขึ้นมาจากนรก พร้อมหลบหนีอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามาหาเธอ ทางด้านความตื่นเต้นและความสยองขวัญของเกมนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราจะได้มาลอบเร้นไปตามสถานที่อันน่ากลัวเราสามารถคิดกลเม็ดในการเอาตัวรอดได้หลายแบบเพื่อสำรวจโลก ค้นหาเบาะแสลูกของเธอ พร้อมเผชิญหน้าต่อสู้กับปีศาจอันน่ากลัว แถมเกมนี้ก็ยังมีระบบ Mental Health ที่ทางผู้เล่นสามารถเลือกจมดิ่งสู่ความบ้าคลั่ง และก็ความมืดมิด หรือว่าจะเลือกประคองสติของตนเองตั้งมั่นในสิ่งที่ทำเพื่อตามหาลูกโดยไม่ฆ่าใครเลยก็ได้ค่ะสำหรับในเกมนี้มีการวางขายบนเครื่องเล่น PC PlayStation 5 และก็ Xbox Series X Xbox Series S นะ ต่อมาเป็นเกมที่ 9 กันแล้วสำหรับในเกมนี้พาย้อนเวลาไปในยุคไดโนเสาร์ที่ใครเห็นตัวเกมนี้แล้วอาจจะทำให้นึกถึงเกม ARK ก็ได้ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยเราจะได้มาเอาชีวิตรอดกันแบบข้ามยุคกันไปเลย กับเกมที่มีชื่อว่า Grand Emprise Time Travel Survival นับว่าเป็นเกมแนว Survival เอาชีวิตรอดที่ทางผู้เล่นจะได้มาสนุกกับการเดินทางในยุคสมัยต่างๆ เริ่มกันตั้งแต่ยุคหินยุคกลาง และก็ยุคปัจจุบันกันแบบเปิดโลกกันไปเลยทางด้านการผจญภัยเนี่ยเราจะได้มาเอาชีวิตรอดจากอันตรายรอบด้านในยุคดึกดำบรรพ์เกมนี้เนี่ยเราก็สามารถออกสำรวจรวบรวมเหล่าทรัพยากรมาคราฟเป็นสิ่งของเครื่องใช้ อาวุธอุปกรณ์ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมถึงการสร้างที่พักอาศัยในการเอาชีวิตรอดในแต่ละวัน แถมในยุคดึกดำบรรพ์นั้นเนี่ยก็มีเหล่าไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์ ทั้งใจดีแล้วก็ดุร้าย ที่เราสามารถจับพวกมันมาเป็นสัตว์ขี่กันได้และถ้าหากว่าเราเนี่ยใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนั้นเนี่ยก็จะมีการพัฒนาเทคโนโลยีเข้าสู่ยุคสมัยปัจจุบัน ในช่วงนั้นก็จะมีเหล่าเครื่องบินให้เราได้ขับสำรวจโลกกันอีกด้วย ถือว่าเป็นเกมเอาชีวิตรอดนำเสนอยุคสมัยได้หลากหลายเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็สามารถไปติดตามกันได้ใน Steam บน PC กันเลยนะ สำหรับในเกมที่ 10 นะคะ ขอปิดท้ายกันด้วยเกมในสไตล์ Souls-like กระแสดีที่ทำภาคต่อออกมาให้สาวกเนี่ยได้มันกันอีกแล้ว อย่างเกมที่มีชื่อว่า Remnant 2 ในเกมนี้ทำออกมาในแนว Action RPG นำเสนอเกมในมุมมองแบบ TPS ได้บอกเล่าเรื่องราวต่อจากเกมภาคแรกอย่าง Remnant From the Ashes โดยเกมนี้เนี่ยก็ได้บอกเล่าถึงเหล่าผู้คนต้องเอาชีวิตรอดจากอสุรกาย และก็บอสสุดโหดใต้พิภพที่กลับมารุกรานในโลกนี้อีกครั้ง ทางผู้เล่นสามารถเล่นในโหมดโซโล่คนเดียว หรือว่าจะเล่น co-op กับเหล่าผู้เล่นคนอื่นๆ ร่วมด้วยช่วยกันปราบเหล่าอสุรกาย monster ที่ดุร้ายไปด้วยกันก็ได้ ภายในเกมนี้ก็มีเหล่าอาวุธปืนอุปกรณ์อาวุธระยะประชิดไว้จัดการเหล่าศัตรูกัน ซึ่งทางผู้เล่นต้องงัดทักษะ skill ความสามารถของตนเองและก็เพื่อนร่วมทีมออกมาใช้ในการต่อสู้ เอาชนะอุปสรรคและก็ศัตรูที่อยู่ตรงหน้าไปพร้อมกับการปกป้องเหล่ามนุษยชาติจากภัยร้ายในครั้งนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีระบบภารกิจ การ craft สิ่งของ และระบบ loot item จากเหล่าศัตรู ต้องบอกเลยนะคะว่าสิ่งของในเกมนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ในการต่อสู้ไม่น้อยเลย ส่วนตัวเกมนี้ก็พร้อมวางจำหน่ายบนเครื่อง PC PlayStation 5 Xbox Series X และก็ Xbox Series S คุณผู้ชมคนไหนที่เคยเล่นในภาคแรกกันมาแล้วเนี่ยอย่าลืมไปติดตามภาค 2 กันด้วยนะ สำหรับในวันนี้ทางอิงก็ได้มาแนะนำครบทั้ง 10 เกมมาใหม่น่าเล่นกันแล้ว มีเกมไหนที่เพื่อนๆชอบกันบ้าง หรือว่ากำลังติดตามอยู่ คอมเมนต์มาบอกในคลิปนี้กันด้วยนะ และอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ พร้อมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และให้คนอื่นๆได้ดูคลิปนี้กันเยอะๆด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า